ค่ะ ตอนนี้ก็จะผัดปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกกระดองใส่ผักรวมนะคะอันนี้กระเทียมนะคะ ค่ะก็เราก็ ตั้งกระทะขึ้นนะคะ จะใส่น้ำมันค่ะ ใส่น้ำมันไปนิดนึงนะคะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ กระเทียมทุบๆแล้วนะคะ ค่ะผักรวมก็มีบรอกโคลี่นะคะ แล้วก็ผักกาดขาวนะคะ แล้วก็หัวหอมหัวใหญ่ค่ะ เราเอาหอมหัวใหญ่ลงก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่
หมึก
ปลาหมึกลงไป
หมึกกระดอง
หมึกกระดอง ใส่ผักเลยค่ะ เติมน้ำนิดนึงนะคะ ค่ะปรุงค่ะด้วย ซอสหอยนางรมนะคะ ซอสถั่วเหลือง ผงรสดีนะคะ ใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะ โอเคค่ะ เครื่องปรุงก็นี่แหละค่ะมีแค่นี้แหละค่ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะหวานๆนะคะ จากผักแล้วก็ ปลาหมึกของเรานะคะแล้วผัดไปจนกว่าจะสุกนะคะ แล้วก็ชิมรสชาติอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าน้ำแห้งก็เติมน้ำอีกได้นะคะ